นี่นะพี่น้องเกลือไก่เกลือไก่ไก่ร้ายขนาดนี้ นี่เนาะ เกลือไก่นะจ๊ะ ฝนก็ตกเลยอยู่ สิได้ไปอยู่บ่มื้อนี้ฝนตก ฝนตกก็ไปเด้อไอ้บอกกันแม่ เบิ่งเบิ่งพี่นางเพิ่นเก็บผักเนาะ สิเป็นสวนผักเก็บผักไปก้อยหอย <laughs> นะพี่น้องก้อยหอย ผักครับ อันนี้เป็นผักแพรวนะพี่น้องผักแพรวมันโป่งดอกเลยเนาะ
หอมเปย์
โอ้ผักหอมเปรย์นะพี่น้อง หอมเปรย์นี่ก็จะเป็นสวนผัก อิหยังก็บอกหน้าเอามา นี่เนาะพี่น้องสวนผัก มีผักอันนั้นนะเออเออแม่มจะพาผักอันนั้นใส่บ่ ผักซี่ใส่บ่ อันนี้เป็นผักอีหยังนี่ อันนี้สลัดนะพี่น้อง สวนผักผักสลัด ปลูกหมากกาแฟบ้าโถ โอ้พี่น้องกาแฟ บาดลึกแค่ไหนฉันให้รู้ แพ้ที่เธอกรีดอยู่ตรงนี้ หยุดคิดเถอะเธอนะคนดี อย่างนี้ไม่ดีไม่เอา โอ้ฝนตกเลยพี่น้อง หาเก็บฝักเนาะ ฝนตกทางนี่ก็สิเปื้อนแน่ฝนอีหยังตกยามนี่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่มากาแฟเนาะ เดี๋ยวสิเก็บผักไปกินกับก้อยหอย มื้อนี้เฮ็ดเมนูก้อยหอยนะจ๊ะ ก้อยหอยสร้างเพิ่นเอามาให้แต่ปากเสะเพิ่นน่ะเนาะ วันนี้ก็ตกเลยโอ้ ผักอันนี้แซ่บๆเลยพี่น้องส้มๆน้องต่ายมักกิน เหมือนข้างเนาะ โอ้ my god ทางเปิดอะดิพ้นอีหยังมาตกยามนี่พี่น้องเอ้ย สอ มันกาแฟสิโดนเบิดแล้วนี่ ตอนนี้ก็พ้นตกเนาะพี่น้อง ไปให้ก็บ่ไหลเนาะ นี่ แนมไปเย็นแต่เฮือดน่ะเป็นเน็ตใหม่ โอ้ยออกให้บ่ไหลนะพี่น้องเอ้ยมากระเพาะเบิ่งที่ผุนล่นเบิด ฝนอีหยังมาตกยามนี่กำลังเคยเห็น
อ๋อเห็นเดียวอะไร
แล้วไหนก็สิไปกบกาแฟเนาะพี่น้อง ฮะ
ลาวอ่ะ
บอก นี่ก็จะเป็น
เอาไปใช้เป็นพ่อ
เมนูเสาเนาะพี่น้อง
นะ
เอาไปใช้เป็นพ่อบอก
ก้อยหอยเนาะ
สักอย่าง
เออ
นี่ก้อยหอยด้วยจ้า
นี่นี่คนสองคนนะ
เนาะพี่น้องตอนนี้พ้นตกสิไป พาน้องผ้าไปกวดไปซักยาเนาะ แต่ก็สิเดินทางไปด้วยใช้ได้บาย มึงในที่พี่น้องโอ้มื้อนี้บ่ได้ออกให้แท้ๆฝนตก สิไปซักยาเนาะกับสปาสปาก็ถือไอโฟนมาโอ้แสบสีชมพู
โถ
นี่เนาะ นี่เนาะพี่น้องน้องผ้าเพิ่นบ่สบายเนาะ ไปซักยาเดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะพี่น้องทางไปว่าสิเป็นจังได <laughs> นี่
เห็นดอกแฟนอยู่เห็นบอก
เห็นเห็นจะมาเกาะละระรับไร เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทาง หลังจากฝนตกเนาะ ทางก็สิลำบากแน่จักหน่อย ป้าน้องผ้าไปหาแผนหาหมอ น้องผ้าบ่สบายเนาะ อกหักก็ได้ไข่
ค่าเสียงเอง เสียงกับคุณภาค
สั่งเกลือกันนะ โอ้พี่ดอกเลย ตายแล้วแนวนี้ ไอ้บ้านเขาเปิดตู้บ่ได้ไปให้
ไปเลยเว้ย
ไปได้บ่
เดี๋ยวกัน ไปยังเพ่หูที่หมดเลยไปสวนอ่อนไปสวนดอกมันเก็บสบาย
ส่วนไหน
สวนโต มันดำนี่อยู่เนาะหมากลายอยู่
โอ
มันไปให้ยากเถื่อที่สุกหลาย
้ สวนตัวเข้าไปบางหันน่ะบ่
เออ
โอ้
สวนตัวภาคผู้นี่
เออเออ
เก็บตัวใดก็บ่ทันได้เอามัน ญาติพ่อแท้เขาหลับ บนเก่าเลย
เอาพี่น้องตอนนี้ก็ กำลังไปหาซื้อแนวกินแนวอยู่กัน น้องพี่น้องหลังจากพาน้องพามาแต่โรงพยาบาลแล้วก็สิมาหาเก็บกาแฟเนาะ นี่สิเป็นไห้ง่ายให้ใหม่อีกแล้วมื้อนี้ อันนั้นก็สิเป็นต้นกาแฟมากาแฟกลางเนาะพี่น้องนี่ หลังไผ่กินเขาวอยู่ให้ได้พี่น้องกำลังเก็บกาแฟได้สอบหนึ่งโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อสิพยายามลงคลิปได้หลายพี่น้อง มันอาจจะบ่มีเวลาลงไลฟ์แน่แต่ก็สิพยายามลงหลายๆเนาะบ๊ายบายพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า